Let's go. Run, bulletproof, run, yeah, you gotta run. Run, bulletproof, run, yeah, you gotta.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
ก็คือ
Usually it's something that moves.
หนึ่ง นาทีเป๊ะเอ้ยไม่เป๊ะหนึ่งนาทีกว่าๆนะคะทุกคน
Character. So then, why?
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะนี่ ลุคประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราก็ จะไปขึ้น บี ที เอส กันค่ะทุกคนไปกัน
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자.
เคส iPad เนาะทุกคนเป็นสีฟ้านะคะ โอ้ยเขาแถมมีแถมสติกเกอร์ให้ด้วยนะทุกคนนี่ น่ารักกรุบนี่นะคะ ทุกคนเป็นสีฟ้าข้างหลังก็จะเป็นสีขุ่นเนาะ คือจะบอกว่ารอบแรกสั่งไปแล้วเว้ยทุกคนแต่ว่า เนื่องจากว่าเราอ่ะกดไซส์ผิดใช่ไหมไปเอ่อไปกดไซส์ iPad Air ห้า ซึ่งมันแบบเล็ก <laughs> แล้วก็คือพอลองลองมาเทียบกับโทรศัพท์ดู เอ้ยลองเอามาเทียบกับ iPad ดู เอ้ามันเล็กมาก ก็เลยแบบสั่งใหม่นะคะทุกคน เออ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ ถูกแล้วเปล่าวะ ถูกแล้วใช่ไหม น่าถูกแล้ว เออ ถูกแล้วนะคะทุกคน มันดูบางมากเลยเนาะ นี่นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลอง ติดสติกเกอร์สติกเกอร์กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ คือร้อนมากไม่ไหวแล้วแม่นะคะ เจอกัน 안녕ค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเป็น day ที่สองนะคะ ทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะ เรามีเรียนนะคะ ที่มอเนาะ เราก็กำลังจะไปเรียนแล้วค่ะ เพราะว่าเราเริ่มเรียนตอนเก้าโมงนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องรีบไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่มอค่ะ
Young boss, young boss.
We did it, we did it. Started from the bottom, now we both on the faded.
Young boss, young boss.
We did it, we did it. 出门总 swag out, shine 五个 baby.
Young boss, young boss.
We did it, we did it. Started from the bottom, now we both on the faded.
Young boss, young boss.
We did it, we did it. 出门总 swag out, shine 五个 baby.
Young boss, young boss, young boss.
คนตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ คือกลับมาถึงก็คือแบบร้อนมากก็เลยแบบไปอาบน้ำเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาจัดขนมกันค่ะทุกคน เพราะเมื่อกี้เราไปเซเว่นมานะคะ นี่ ไปซื้อของเข้าห้องมานะคะ นิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาจัดกันแล้วมาดูกันว่าเรามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวคู่ใจค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งทำงานต่อนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะไปนั่งตัดต่อคลิปกันโอเคนี่นะคะ ทุกคนเราก็จะมานั่งตัดต่อกันต่อนะคะ เพราะว่าดีเลย์ลงแบบว่านานมากทุกคนคือต้องลงตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแหละ เพราะว่าคือคลิป บี ที เอส Comeback นะคะทุกคน เออเดี๋ยวทุกคนเห็นคลิปนี้ก็คือคลิปนั้นลงไปแล้วเนาะ เออใช่นะคะ คือจริงๆมันต้องลงตั้งแต่ศุกร์ที่แล้ว เพราะว่าเราคิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราควรที่จะลง เร็วๆ เพราะว่ามันมันจะมีกระแสตอบรับดีใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากเราไม่สบายนะคะ ทุกคนเราตัดไม่ไหวเนาะ ก็เลยแบบพักไปนะคะ ซึ่งเราจะลงกันในวันพรุ่งนี้ วันนี้จะตัดให้เสร็จเลยนะคะ เพราะว่ามันก็จะเสร็จแล้วแหละอีก อีกนิดเดียวตอนนี้คือเหลือแค่ใส่ sound effect เฉยๆแค่นั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมานั่งทำกันค่ะทุกคน
ขาวฟ้าเนาะเออเห็นหน้าปกแหละคือมันก็แบบขาวฟ้าเบาๆแล้วก็นี่ใส่หมวกทาไม่ ฟ้าเนาะเออเห็นแล้ว เห็นแล้วบอกเลยทุกคนว่าขาวฟ้าเบาๆแล้วก็นี่ใส่หมวกค่ะเป็นแบบของแบรนด์คุณมิเองค่ะทุกคนก็เออที่ใส่หมวกนะคะที่ไหนเพลงฟังมันเพลงกันนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันเอ่อวันนี้นะคะเป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ทุกคนก็คือวันพฤหัสนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราไม่มีเรียนเนาะ แบบว่าเป็นวันที่ว่างเนาะทุกคนเราก็เลยนอนพักผ่อนนะ เราก็เลยนอนพักผ่อนนะคะทุกคน ก็นี่ก็เพิ่งตื่นเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายกว่า เนื่องจากว่าเมื่อวันจันทร์นะคะ มีพัสดุมาส่งก็คือเป็นเคสน้อง iPad สีฟ้าตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งก็ได้ unbox ไปแล้วนะคะ เป็นเคสสีฟ้ากับน้อง เคสปากกาสีฟ้านะคะทุกคน ก็คือช่วงนี้แบบเออสีฟ้ามาก ชอบสีฟ้ามากนะคะ ก็เลยซื้อน้องคนใหม่มาค่ะทุกคน นี่ ซื้อน้องเมาส์ทั้งน้องคีย์บอร์ดเลยนะคะ ซื้อเป็นสีฟ้าเนาะ เอานี้เป็นเมาส์ก่อน นี่นะคะ อืม นี่ทุกคนสีฟ้าแบบฟ้าเลยอ่ะ สวยมาก ทุกคน ก็คือเป็นน้องแป้นพิมพ์ที่เป็นแบบปุ่มวงกลมอะทุกคน ซึ่งแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีอะรู้สึกอยากได้มานานแล้ว สวยมาก ทุกคนดูดิ Oh my god อันนี้ก็คือจะมีแป้นพิมพ์ไทยด้วยนะคะทุกคน เออ เลิศนะ แล้วมันเปิดยังไงอะ เอาละ แล้วเขาก็มีคู่มือให้นะทุกคน คู่กันพอดีเลยนะคะ นี่ดูดิ ดู โอ้โห สวยงามมากค่ะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับการ unbox นะคะ มาเจอกันอีกทีนึงน่าจะตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งทำงานกันเพราะว่าเมื่อวานได้ปล่อยคลิปไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาตอบเมนต์กันเนาะเดี๋ยวเราจะมานั่งตอบคอมเมนต์กัน แล้วก็นั่งหา reference ใหม่ๆนะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นงานดับงานคอนเทนต์ที่เราจะต้องถ่ายนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยค่ะทุกคนเราก็จะไปขึ้นเตียงต่อนะคะ ทุกคนราตรีสวัสดิ์ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเวลาหกโมงสี่สิบสามนะคะ เราได้มานั่งตอบคอมเมนต์ทุกคนนะคะนี่กับน้องแป้งพิมพ์คนใหม่นะคะ
Like me, I like a magnet to a knife. Can like a lighter from the ocean. I
เราก็ตอบเมนต์ทุกคนครบแล้วนะคะนี่เดี๋ยวซูมให้นี่ตอบครบหมดแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามามิ้นกันนะคะ แล้วก็ปั่นวิวตัวเองไปนิดนึง <laughs> ขอบคุณมากเลยนะทุกคน นั่งทำงานนะคะ ทุกคนนั่งทำงานตรงมุมนี้แหละเนาะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เรามีไปมอค่ะมีเรียนเช้าเนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะโอเค ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนี่วันนี้ก็คือเป็นแบบใส่กระโปรงนะคะ ก็คือวันนี้เรามีเรียนนะคะ ทุกคนวันศุกร์เนาะเออวันนี้เป็นวันศุกร์แล้ววันที่ห้าแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันค่ะฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชานมไข่มุกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินนะเพราะอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็อาจจะนอนพักสักนิดนึงนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวประมาณหกโมงนะคะ เราก็จะต้อง ไม่ใช่หกโมงหรอกประมาณสี่โมงครึ่งกว่าๆเนี่ยเราจะต้องลงไปซื้อของกินนะคะ วันนี้เราอยากกินแซลมอนเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่ตอนนี้ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็หาอะไรกินก่อนนะคะคือหิวมากหิวไม่ไหวแล้วหิวแบบหิวมากๆนะคะทุกคนเจอกันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วเนาะเราก็ได้ทำการนั่งประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ทั้งเรียนทั้งทำงานสุดยอดมาก นี่ค่ะทุกคน
ส่วนของในส่วนของ Active Income เราต้อง
ตอนนี้นะคะแล้วก็ประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่กินแซลมอนนะทุกคนเออก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน <laughs> หิวมากนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนค่ะ 안녕ค่ะทุกคนตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ ก็คือเร็วมากเร็วจริงๆนะคะ คือวันนี้นะคะก็คือเป็นวันเสาร์เนาะก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ นอกจากว่าประชุมงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่าเย็นมากๆแล้วนะคะทุกคนเราก็ได้ทำการ relax นะคะ
却从未得见。
ทุกคนก็คือนี่นะคะ กับกูซูค่ะทุกคนแล้วก็กินชาเย็นกู้ใจนะคะ
没有想到，你可别忘了我呀，咱们走着瞧。
หน้าพี่ส้มก็คือแบบเอาเรื่องมาคนนะคะ ดูบรรยากาศของ ตอนเย็นตอนนี้มากเลยทุกคนคือมันสวยมาก
Few inches later.
ทุกคนตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำรูทีนกันด้วยเนาะอันดับแรกก็ เออโทนเนอร์นะทุกคน
You know.
เลยครีมซองที่กำลังดังนะคะทุกคนก็คือน้องแคคตัสนั่นเองนะคะเราจะไม่ทาทั่วหน้าทุกคนเราจะทาแค่ บริเวณที่มันมีจุดด่างดำหรือว่ารอยที่เราต้องการจะลบหรือว่า ทำให้น้องหายไปนะคะทุกคน เจลวิตามินซีส้มนะคะ ก็ไม่ต้องกดเยอะ ไม่มีก็นะคะทุกคน ขาดไม่ได้เลยคือโลชั่นตัวนะคะ นี้เลยน้ำจือ เราคิดว่าทุกคนต้องรู้จักเพราะเป็นหัวเชื้อที่แบบ กลิ่นหอมมาก จริงๆหอมแบบหอม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ night routine นี้ตอนประมาณห้าทุ่มนะคะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะคะแต่ว่าได้แค่นิดเดียวนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะอันนี้คือเพลงของเมืองอี้เนาะชื่อเพลงว่ากู้เฉิงนะคะทุกคนไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า
何惧心事上，这心却也冷也荒凉，没有风
ยองค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะทุกคนคืออันนี้ก็คือเป็นชีวิตเรียวๆของเราเลยนะทุกคนในช่วงนี้นะคะแต่ว่ามันก็จะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนรูทีนก็จะประมาณนี้เลยก็คือถ้าวันไหนที่ไม่ได้ไปเรียนก็จะอยู่ห้องคิดคอนเทนต์ YouTube ทำนู่นนี่นั่นแต่ว่าตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะกินข้าวเย็นค่ะทุกคนซึ่งข้าวเย็นตอนเกือบจะทุ่มวันนี้เราจะมาทำมาม่าผัดข้าวกันค่ะทุกคนหรือว่าข้าวมาม่าผัดนั่นแหละนะนี่ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นหม้อช่วยชีวิตมากทุกคนก็คือหม้อเดียวก็คือทำได้หมดทุกอย่างทั้งทอดทั้งต้มทั้งย่าง ทั้งเอ่อ ผัด ทุกอย่างนะ <laughs> everything ชิงกาเบลนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังต้มน้ำอยู่นะทุกคนก็คือรอให้น้ำมันสุกมีเครื่องเคียงอีกสองอย่างก็คือเป็นน้องไส้กรอกนะคะกับไข่ ที่ขาดไม่ได้เลยคือไข่นะคะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้คืออ่านหน้าตาของที่ฉันทำเว้ย หน้าตาอาหารของที่ฉันทำค่ะเห็นไหม เออมาม่าผัดข้าวไข่ไส้กรอกนะคะทุกคน
ท่านประธานนนท์เนี่ยก็เป็นคนที่ชอบทั้งรถทั้งเรือนะแต่จริงๆแกก็ชอบรถแต่จะชอบรถแบบที่แปลกจากชาวบ้านเขาจริงๆเราก็แปลกนะแปลกทั้งคู่ทั้งซีอีโอทั้งประธานคันนี้มันก็เหมาะกับแกมากซึ่งเราก็คนบอกเป็นคนบอกว่าเฮ้ยพี่คันนี้เหมาะกับพี่มากเลยว่ะต้องซื้อนะเพราะว่าผู้หญิงเฮ้ยเฮียกลัวเมียเห็น ไม่เห็นแล้ว
โอ้โหไอเบียร์
เข้าไปในใจลึกๆมันสุดยอดไปเลยของผมเมื่อไหร่จะถึงขั้นนั้น
ตอนนี้นะคะฝนตกหนักมากทุกคนดู วูฟ้าร้องด้วย ลมแรงมากทุกคน ดูดิ กระจกสั่นนะทุกคนคือลมแรงมากนะคะก็โอเคทุกคนก็คือเดี๋ยวเราก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนเพราะว่าหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็คือเราอาบน้ำนะคะแล้วก็ เอ่อทำงานแล้วก็นั่งดูหนังไปเรื่อยๆเนาะก็คือจบประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ One Week with me นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Kim mayya กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Kim mayya นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนถ้าอยากให้ทำอีกนะคะแล้วอยากให้ทำแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปแนวไหนแบบไหนอะไรยังไงคอมเมนต์กันได้เลยทุกคนแล้วเดี๋ยวจะมาตอบแล้วก็มาทำให้ดูนะคะทุกคนบ๊ายบาย
原来你是我最想留住的幸运，原来我们和爱情曾经靠得那。